สวัสดีเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชม ช่องโอ๋นใจรักเกษตรนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อโฟนครับ
อ่าวันนี้นะครับผมก็ นะครับจริงๆนานแล้วไหนนะตั้งแต่ทำคลิปปลูก ข้าวโพดเนี่ยไปประมาณตั้งแต่ นานแล้วแหละนะครับเดือนสองเดือนที่แล้วแหละนะครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่มันออกฝักแล้วแล้วฝักก็แก่แล้วแต่สิ่งที่ได้คือไม่สำเร็จเท่าที่ ไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่ นะครับเพราะว่าดูสิครับระหว่างเพื่อนเพื่อนผมกับต้นข้าวโพด มันสมดุลกันที่ไหนนะครับใช่ไหมฝักก็เล็กๆนะครับดู นะครับแต่ว่าไหมแก่แล้วเห็นไหมครับไม่มีความ ที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ นะครับปลูกก็ถือว่าผมปลูกข้าวโพดมาหลายครั้งแล้วแต่ไม่เคยประสบความสำเร็จเลยแต่สิ่งที่ปลูกสำเร็จบ่อยก็คือกล้วยนะส่วนมากผมจะปลูกกล้วยสำเร็จเป็นส่วนใหญ่นะ เออแต่ข้าวโพดนี่คือปลูกกี่ครั้งกี่ครั้งก็แบบอย่างเงี้ยเห็นไหมแคระแคระแกรนแกรนนะครับ ฝักออกมาก็ไม่ค่อยจะสนอมเท่าไหร่นะไม่ค่อยจะแบบกีเรียกว่าอะไรอะ ไม่ค่อยจะ ดีเท่าที่ควรนะนะเออพูดง่ายๆอย่างนั้นเลยนะ นะครับแต่ มันใช่ปัญหาใหญ่ขนาดนั้นไหมก็ไม่ นะครับสิ่งที่ผมได้กลับมามากกว่านั้นคือเป็นบทเรียนให้ผมแล้วมันก็เป็นประสบการณ์ที่เราจะได้เป็นความรู้ในการต่อยอดในครั้งหน้า นะครับผิดผิดพลาดนะครับแต่เราก็สามารถแก้ไขได้ นะครับเหมือนนะครับนักวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็มีการทดลองไม่ว่าจะเป็นเรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับไม่ใช่ว่าจะสำเร็จตั้งแต่ต้นเลยนะครับไม่เคยมีหรอกนะครับนักวิทยาศาสตร์คนไหนที่ทดลองแล้วสำเร็จตั้งแต่ต้นนะครับเหมือนวัคซีนโควิดที่จะทำให้เราฉีดได้ทุกวันเนี่ยนะครับมันก็ต้องมีการทดลองกับนั่นกับนี้ก่อนนะครับจึงจะใช้มาฉีดกับเราได้เห็นไหมครับการทดลองมันก็ต้องมีผิดมีถูกนะครับผมก็ไม่ใช่ว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญอะไรปลูกแล้วจะสำเร็จเลยนะครับไม่ใช่และที่สำคัญคือผมไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีในการกระตุ้นนะครับผมใช้แบบปุ๋ยอินทรีย์นะครับตามมีตามเกิด นะครับผลที่ได้มามันก็อย่างนี้แหละแต่ว่าไอ้นี้ดีอยู่นะ เห็นไหมหนึ่งต้นมันมีสองฝักนะครับหนึ่งต้นมีสองฝักแต่ก็ไม่ได้เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่ นะครับแต่ก็ยังดีนะที่มันเออยังออกฝักออกอะไรมาให้ นะครับมันก็ยังดีเนาะไอโฟนลองหัก หักฝักอันเนี้ย นี่หักเลย เออครับ หักฝักครับ เออไอ้นั้นด้วยครับอีกอันหนึ่ง ไหนลองแกะดูว่ามันจะ เขาเรียกว่าอะไรมันจะเต็มฝักไหมอืมแกะดูนั่งนั่ง แกะดูครับว่าเต็มฝักหรือฟันหลอนะครับดีนะผมไม่ใช่คนฟันหลอนะครับปลูกไปมันคงจะเต็มฝักอยู่นะครับเออเขาคนอะไรนะความเชื่อโบราณนะเขาบอกว่าอะไรนะถ้าคนฟันหลอปลูกข้าวโพดอะไรนะข้าวโพดมันจะฟันหลออ่ะแต่ว่ามันก็เป็นความเชื่อนะครับมันเป็นความเชื่อ
เต็มฝักครับ นี่ครับ ได้แล้วครับ
ไหน เต็มฝักไหม
เต็มฝักครับ
เออเนาะดีต่อเอออย่างน้อยก็เต็มฝักตัวนี่ไหนหมุนรอบๆดิ
นี่ครับ
ไหนอีกอันหนึ่งแกะแกะอีกหนึ่งเออถือว่าดีนะเพื่อนๆถึงต้น
เต็มฝัก เรามาลองดูแกะอันหนึ่ง
เออถึงต้นมันไม่สมบูรณ์มันก็ อย่างน้อยมันเต็มฝักเนาะ
อ่ะ
ดูดิขนาดฝักเล็กนะครับเพื่อนๆนี่เออ อ่ะแกะเลยครับโฟนอ่ะ
อืม
แกะหักไอ้นั้นออกเลย อันนี้ด้วยหักเลย เออถือว่าสมบูรณ์ไหนโชว์หน่อยครับโชว์หน่อย
นี่ครับ
นี่ครับเออถือว่าสมบูรณ์เนาะนะครับขอตัวเก็บก่อนนะครับอ่ะเก็บเลย นะครับเก็บเก็บหักหักเลยนะครับนี่นะครับเพื่อนๆเก็บมาแล้วก็ถือว่าได้หลายฝักไหนโฟนโชว์ โฟนโชว์ครับเออได้หลายฝักนะครับนี่ฝักใหญ่ฝักเล็ก ไม่ใหญ่หรอกนะครับก็ฝักเล็กหมดแหละแต่ก็ใหญ่กว่าเพื่อนก็มีอยู่อาแกะเลยครับโฟนนี่ช่วยกันแกะเห็นไหมครับ ได้หลายสิบฝักอยู่นะถ้าหากเป็นฝักที่ สมบูรณ์นะก็ได้ แจกจ่ายกันไปกินนะแต่อันนี้คือ ฝักกระต๊ดลดกระเต็ดเล็ดอย่างนี้นะครับคือ นะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่แต่คือข้อดีของมันคือเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วก็เป็นข้าวโพดอินทรีย์นะครับไม่มีสารพิษไม่มีสารตกค้าง นะครับนี่แหละคือข้อดีด้วยนี่กินคำเดียวนะครับกินคำเดียวเข้าปากกรึบ นะหมดเลย นะครับนี่ก็ช่วยกันแกะนะครับส่วนเปลือกของอะไรนะ ของข้าวโพดนี้เราก็ค่อยเอาไป ไว้ตามโคนต้นไม้นั่นแหละเออนะจะได้เป็นปุ๋ยต่อไป นะครับนี่ก็ช่วยกันแกะนะครับเรื่อยๆถึง มัน ไม่สำเร็จในการปลูกในครั้งนี้แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอย่างที่ว่าไปคือมันเป็นบทเรียนให้เรามันเป็นประสบการณ์ให้เรานะครับเราจะได้รู้ว่าเออครั้งต่อไปเราจะได้ปรับปรุงแบบนั้นแบบนี้ นะครับบางครั้งก็มีคนว่าเห็นไหมเองอะทำไปแล้วไม่สำเร็จหรอกจะทำไปเพื่ออะไร นะครับเราก็ทำแบบศึกษาเรียนรู้งั้นแหละใครว่าเราก็ นะครับไม่ต้องไปใส่ใจไปสนใจอะไรมากนะครับตัวเขาคนที่ว่าเราก็ไม่ได้ดีอะไรไปกว่าใครหรอกนะครับไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมายนะครับนี่เราก็แกะเรื่อยๆเลยนะครับเดี๋ยวขอตัวแกะก่อนนะครับเพื่อนๆนี่นะครับแกะเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆถือว่าได้ หลายฝักพอสมควรอาโฟนไหนหยิบโชว์หน่อยอันไหนทมๆใหญ่ๆเออนี่นะครับก็มีใหญ่สุดประมาณนี้แหละนะครับแต่ไม่เป็นไรเนาะนะครับอย่างน้อยก็ได้กินเป็นข้าวโพดพันธุ์อะไรนะ
นี่ครับใหญ่ๆ
อะไรวะข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับข้าวโพดข้าวเหนียวพันธุ์อะไรแปดแถวเจ็ดแถวนั่นแหละอะไรสักอย่างนะผมก็เคยอัดคลิปปลูกไปแล้วนะครับก็หลายเดือนผ่านมาแล้วนะครับก่อนที่จะมาทำคลิปเกี่ยวกับ บอนสีเป็นส่วนใหญ่นั่นแหละนะครับนี่ก็ได้แล้วข้าวโพดนะครับอัดคลิปไปถึงมีคนชมหรือไม่มีคนชมก็ไม่เป็นไร นะครับไม่ซีเรียสแต่อย่างน้อยมันเป็นการบันทึกความทรงจำว่า เราได้เคยทำเอาไว้นะครับเพื่อนๆนี่ได้แล้วครับ นะครับถือว่าหลายฝักอยู่นะครับเพื่อนๆนี่นะครับเดี๋ยวก็ค่อยเอาไปต้มแบ่งกันนะนี่ครับเพื่อนๆนะครับถือว่าดีแล้วนะครับถือว่าประสบความสำเร็จว่าปลูกแล้วเต็มฝักแต่ที่ต้องปรับปรุงก็คือนะครับให้ ฝักมันใหญ่กว่านี้เนาะนะครับวันนี้ผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆและทุกคนทุกท่านที่รับชมนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับดูแลสุขภาพด้วยครับสำหรับวันนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะครับ
เอ้ยตาย